kengkawis รายงานตัวครับผม ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ DroidDaily รายการที่จะมา update ข่าวสารวงการ Android แบบง่ายครบจบใน 3 นาที หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ มีหลุดราคาของ 2 device ตัวใหม่จากทาง asus นะคะ ตอนนี้ asus เขาก็ขอเปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ทั้งตัว FonePad 7 และก็ FonePad Note 6 ด้วยค่ะสำหรับจุดเด่นของตัว FonePad 7 ก็คือเป็นแท็บเล็ตที่สามารถใช้โทรได้ขนาดหน้าจอ 7 นิ้ว โดยเจ้าตัวนี้จะมีให้เลือก 2 สีขาวและดำใน 2 ความจุด้วยกันค่ะสำหรับรุ่น8 กิกมาที่ราคา 6,900 บาท และรุ่น 16 กิกอยู่ที่ราคา 8,500 บาทค่ะ ส่วนอีกหนึ่งตัวนะคะก็คือตัว Note 6 เนี่ยความสามารถของมันก็คือมาพร้อมกับปากกา ซึ่งเจ้าปากกาตัวนี้เลยค่ะก็จะทำให้เราสามารถขีดขีดเขียนเขียนได้ง่ายขึ้น และก็สะดวกขึ้นด้วยค่ะสำหรับใครที่ชอบปากกา stylus แล้วก็ต้องใช้งานวาดวาดเขียนเขียนสามารถมาดูตัวนี้ได้เลย ราคาอยู่ที่ 13,500 บาทค่ะ และเตรียมจะวางขายธันวาคมนี้ อดใจรอกันสักนิดนะคะ แต่อีกหนึ่งตัวที่แม้จะไม่เปิดตัวภายในงาน แต่ก็มีราคามาให้ดู นั่นก็คือ Nexus 7 2013 ค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ โดยงานนี้เนี่ยจะมาเฉพาะรุ่น 3G 32 กิกเท่านั้นนะคะ ส่วนข่าวต่อมาของเราเป็นเรื่องของ Google Plus ค่ะ บริการโซเชียลจากทาง Google นั่นเอง รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้มีคนใช้มากถึง 300 ล้านคนทั่วโลก แต่ความน่าสนใจไม่ได้หมดแค่นั้นค่ะ เพราะว่านอกจากนี้เนี่ยเขายังมีการปรับปรุงบริการต่างๆ เพิ่มฟีเจอร์มาให้เราได้ใช้กันเพียบ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Hangout เอง รวมถึงการตกแต่งรูปแล้วก็วิดีโอด้วยค่ะ ของรูปแล้วก็วิดีโอเนี่ยเขาก็มี autoawesome มาให้เราได้ใช้กัน งงใช่ไหมมันคืออะไรของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับแอปพลิเคชันที่เราจะต้องไปหาโหลดมาลง แต่อันนี้เนี่ยมีให้เลยในตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลบคนส่วนเกินออกจากภาพของเรา หรือแม้กระทั่งการเอาไฟล์วิดีโอที่เราถ่ายแยกๆไว้มารวมกันให้กลายเป็นหนังแบบเสร็จสรรพเจ๋งใช่ไหม แต่ว่าฟีเจอร์พวกนี้เนี่ยจะใช้ได้กับ Android 4.3 ขึ้นไปเท่านั้นนะจ๊ะ ต่อกันด้วย update เร็วๆของ Google Glass ค่ะ หลังจากปล่อยรุ่น Explorer Edition มาให้ชาว dev ได้ลองใช้ ตอนนี้ก็ได้เวลาเอา feedback กลับไปปรับแก้ไขแล้วค่ะ ก็เลยกลายมาเป็นที่มาของ Google Glass 2.0 โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีตัวหูฟังเข้ามาให้ด้วย ที่สำคัญค่ะเขายังแอบแย้มออกมาด้วยว่าจะรองรับทั้งกับเลนส์แว่นสายตาแล้วก็เลนส์แว่นกันแดด ส่วนจะมีdetail อะไรหลุดออกมาอีกหรือไม่ต้องคอยติดตามกันผ่านทาง Official Page ทาง Google Plus ของ Google Glass ค่ะไหนๆพูดถึงเรื่อง Google แล้วมาต่อกันที่อีกหนึ่ง Wearable Device จากค่าย Google ที่เป็นข่าวหลุดออกมาตามกระแสอย่าง Smart Watch จ้ะจะเป็นอีกหนึ่งค่ายที่ทำ Smart Watch อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าล่าสุดค่ะมีคนวงในบอกออกมาแล้วว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มทำเป็นรูปเป็นร่างเตรียมเปิดตัวภายในปีนี้แน่นอน จุดเด่นของมันอยู่ที่การประหยัดแบตและการเอา Google Now มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ว่าแต่แล้วราคาเท่าไหร่อะคะเนี่ย และเนี่ยแหละค่ะก ก็คือข่าวที่เก่งหยิบมา update ให้ฟังกันในวันนี้กับ DroidDaily สำหรับวันนี้หมดเวลาของกวิทแล้ว ยังไงก็ขอให้ทุกคนเที่ยวให้สนุกรับคืนวันฮาโลวีน วันนี้สวัสดีค่ะ